จักรวาลกว้างขนาดไหน อ้างอิงจากจุลนีสูตรระบุ ว่าหน่วยพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดเรียกว่าโลกธาตุขนาดใหญ่ มีขนาดเท่ากับแสนโกฏจักรวาลหรือเท่ากับล้านล้านจักรวาลรวมกัน ซึ่งตามคติพุทธจักรวาลจะหมายถึงขอบเขตที่พระอาทิตย์และพระจันทร์สามารถโคจรหรือเปล่งแสงไปถึง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็น่าจะมีขนาดใกล้เคียงกับอาณาเขตของระบบสุริยะหนึ่งระบบ แต่อย่างไรก็ตามจักรวาลตามคติพุทธและความเข้าใจของคนในยุคปัจจุบันไม่เหมือนกัน คำตอบที่ว่าจักรวาลกว้างขนาดไหนจึงตอบได้ไม่ชัดเจน แต่เข้าใจได้ว่าน่าจะกว้างใหญ่เกินจินตนาการ ในหนึ่งจักรวาลมีอะไรบ้าง อ้างอิงจากพระสูตรเดิมจุลนีสูตรพบว่า ในหนึ่งจักรวาลประกอบไปด้วยพระอาทิตย์หนึ่งดวง พระจันทร์หนึ่งดวง เขาสิเนรุหนึ่งแห่ง นะทวีปสี่ทวีปได้แก่ชมพูทวีป อปรโคยานทวีป อุตร กุลุทวีป ปุพพวิเทหทวีป มหาสมุทรสี่แห่ง ท้าวมหาราชหรือจตุโลกบาลสี่องค์ สวรรค์อีกหกชั้นได้แก่จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดี และปรนิมมิตวัสวตี พรหมโลกหนึ่งแห่ง จักรวาลวิทยาพุทธศาสนาวิมานของสวรรค์หกชั้น เหนือเขา สิเนนพูดถึงพระจันทร์และพระอาทิตย์ยังพอเข้าใจหมายถึงอะไร เอ่ยถึงชมพูทวีปก็ยังพอคลำถูกว่าอยู่ที่ไหน แต่เขาสิเนนทวีปอื่นๆอีกสามทวีปตลอดจนสวรรค์ชั้นฟ้าและชั้นพรหมคืออะไรมาจากไหนและอยู่ตรงไหนกัน เขาสิเนน ลุตามคติพุทธในชั้นอรรถกถากล่าวถึงเขาสิเนนว่าที่ยอดเขาสิเนรุเป็นที่ตั้งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนสวรรค์ชั้นอื่นๆรวมไปถึงทวีปต่างๆก็ตั้งอยู่รายล้อมขุนเขาแห่งนี้ จักรวาล วิทยาพุทธศาสนาเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมน ทวีปสี่ทวีปได้แก่ชมพูทวีปอปรโคยานทวีปอุตรกุรุทวีปและปุพพวิเทหทวีป อธิบายให้เข้าใจอย่างกระชับที่สุดก็ต้องบอกว่าชมพูทวีปนั้นเปรียบได้เหมือนกับดินแดนมนุษย์ หรือโลกของเรา ส่วนอีกสามทวีปที่เหลือเป็นดินแดนของมนุษย์ต่างดาวหรือดินแดน อื่นที่มีสิ่งชีวิตคล้ายๆกับชมพูทวีป จักรวาลวิทยาพุทธศาสนา อุตรกุรุทวีปและอปรโคยานทวีป นะปุพพวิเทหทวีปและชมพูทวีป ไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิกถา พระราชนิพนธ์ในพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยให้รายละเอียดว่า อายุขัยของมนุษย์ในชมพูทวีปนั้นไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับความดีที่ได้ทำไว้ ยิ่งทำดีก็ยิ่งมีอายุขัยยืนยาว ยิ่งทำชั่วอายุขัยก็ยิ่งหดสั้นลง ส่วนมนุษย์ในทวีปที่เหลือจะมีอายุขัยแน่นอน คือมนุษย์ในบุพวิเทหทวีป มีอายุขัย100 ปี มนุษย์ในอมรโคยานมีทวีปมีอายุ400 ปี ส่วนมนุษย์ในอุตรกุรุทวีปมีอายุขัย1,000 ปี สวรรค์6ชั้นจัดได้ว่าเป็นสุคติภูมิ ภูมิที่อยู่แล้วมีความสุข รายละเอียดเกี่ยวกับภพภูมินี้ปรากฏละเอียดในไตรภูมิพระร่วงอีกเช่นเดียวกันว่า สวรรค์6ชั้น จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีและปรนิมมิตวสวัตตี เรียงตามลำดับความสูงจากน้อยไปมาก โดยสวรรค์ตั้งแต่ชั้นยามาเป็นต้น ไปจะอยู่สูงกว่าดวงอาทิตย์ ทำให้ต้องอาศัยแสงสว่างจากแก้วทิพย์วิมาน และรัศมีของเทพเหล่านั้น จักรวาลวิทยาพุทธศาสนาท้าวโลกบาลทั้งสี่ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ส่วนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่คนไทยรู้จักกันดีจะเป็นชั้นที่พระอินทร์ทรงปกครองและมีพระจุฬามณี พระเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ทรง ปลงผมขณะอยู่ริมแม่น้ำอโนมา ก่อนออกแสวงหาสัจธรรมท้าวสักกะหรือพระอินทร์ทรงเห็นด้วยตาทิพย์จึงไปรับพระเกศามาประดิษฐ์แล้วสร้างพระเจดีย์ครอบไว้ เพื่อให้เหล่าเทวดาได้มาสักการะบูชา